สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะพวกผมนาย Shorty Bluejova และนี่คือเกม Fate Saga 3D นะชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะ ยุทธภพไม่ครบบาทนะฮะก็คือเป็นธีมของโยกังนั่นเองนะครับก็เขาชูไว้ว่าอย่างนั้นนะว่าเป็นโยกังเวอร์ชันมือถือ ซึ่งถูกผิดยังไงผมไม่ทราบ <laughs> ไม่ทราบจริงๆก็ เกมนี้จะออกแนวแบบ MMORPG เลย เพราะฉะนั้นการรีวิวอันนี้จะไม่ได้รีวิวไปยันเปิดระบบจบ เพราะว่าอาจจะใช้เวลาหลายวัน ก็เลยจะรีวิวสักครึ่งชั่วโมงสัก 20 นาทีอะไรเงี้ยให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนว่าเฮ้ยเกมนี้มันเล่นหน้าตาเป็นยังไงสำหรับคนที่ตัดสินใจจะดาวน์โหลดนะสำหรับที่ใครโหลดมาเล่นแล้วก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้น่าจะรู้แล้วนะครับเอาล่ะเราเข้าสู่เกมกันเลย เริ่มต้นจะเจอหน้านี้นะฮะก็ มีเซิร์ฟเดียวอ่ะไม่ต้องเลือกอะไรมากนะครับเอาล่ะอันนี้ผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วถ้าใครยังไม่ล็อกอินเนี่ยโอ้ยง่ายมากเลยได้ทั้ง Facebook Google Plus หรือสมัครเองก็ได้นะแค่ใช้อะไรนะ username กับ password แค่นั้นเองอีเมลไม่ต้องใช้เลยนะครับก็สามารถเข้าล็อกอินเข้ามาสู่เกมได้เลยนะรู้สึกจะสร้างตัวละครได้หลายตัวเหมือนกันนะเดี๋ยวลองกดสร้างอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับเอาล่ะก็จะมีทั้งหมด4อาชีพให้เลือกนะอาชีพแรกนักดาบสมดุลที่สุดนะฮะนักพจน์ก็โจมตีจะแรงสุดนะอันตัวนี้ผมเล่นไปแล้วพูดง่ายๆคือนักเวทนั่นแหละนะโจมตีแรงแม่นยำสูงแต่ว่าก็จะบอบบางกว่าอาชีพอื่นนะครับ ภูตจิ้งจอกอันนี้ เหมือนสายแท้งยังไงไม่รู้เพราะ HP เยอะมากนะแต่ว่าอัตราการคลิกเนี่ยต่ำนะครับ มนุษย์วานอนเปรียบเทียบก็คล้ายๆ assassin เปรียบเทียบนะก็ออกแนว critical เยอะแม่นยำเยอะหลบหลีกเยอะอะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบผมขอเล่นภูตจิ้งจอกแล้วกัน Shorty ใส่ไปแล้วขอใส่ซอตี้แล้วกัน โอเค สร้างตัวละครเสร็จเรียบร้อยก็น่าจะสร้างได้ 3-4 ตัวนะครับไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้ลองสร้างเยอะขนาดนั้นเข้าสู่เกมเลยมีพรีเซนเตอร์ด้วยชื่ออะไรก็ไม่รู้นะก็จริงๆตรงเนี้ยมันจะมีเมนูเหมือนกับของเกมอยู่ด้วยนะ ล็อกอินอะไรเงี้ยกดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะก็ ขอข้ามนะเราไม่เคยดูเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นช่วง prologue ของเกมนะเขาก็สอนเดินเดินก็คือฝั่งนี้แหละแต่ไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวก็มีระบบ auto เดิน <laughs> มีระบบ VIP ด้วยนะเห็น V0 อยู่คือเลื่อนตรงไหนก็ได้นะเขาเรียกว่าคอนโซลฝั่งการเคลื่อนที่ไม่ได้ กระตุกเล็กน้อยฮะคอนโซลฝั่งเคลื่อนที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ล็อกไว้นะแต่ฝั่งโจมตีเนี่ยล็อกนะครับเหมือนเกมอะไรนะ ไม่รู้ว่าช่างมันอ่ะเพราะว่าเกมแนวนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ไป จุดวาร์ป ฟู่บินนะโอ้มีปีกด้วยอย่างเท่โอ้เห็นมังกรสู้กันนะฮะ ตึง ไม่ตึงไม่ตึง เดินช้าๆไงไม่รู้แฮะหรือว่าผมเลือกไม่ถูกเองก็ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย บอสมานะฮะ ก็มี skill เยอะแยะนะดู skill สี่ skill ของ อาชีพนี้ได้เลยนะฮะ นักเวทแรงกว่าเยอะจริงๆนักเวทใช้2 skill ตายห่าเลยบอสตัวเนี้ย โอเคนะก็สรุปยังไม่รู้เลยตัวนี้เป็นถ่ายอะไรสายฮิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะอันนี้ยุทธภพไม่ครบบาทนะฮะเอ้ผมไม่ครบสลึงมาจากไหนวะ ไม่รู้ไม่ครบสลึงเนี่ยมาจากไหนไม่รู้จำไว้ จะบอกว่าเกมโยกังผมเคยเข้าไปเล่นมาด้วยครับเล่นประมาณวันเดียวเลิกเลย นะก็ไม่รู้เด่นไม่ใช่แนวอ่ะแล้วช่วงนั้นก็หนักอะไรงั้นล็อกไงหนักมากนะก็เลยแบบไม่ได้เล่นโยกังเลยนะครับ ก็เลยไม่มีความรู้ถ้าใครมีความรู้ก็แชร์กันได้นะผมไม่มีความรู้เลย เอาล่ะเริ่มต้นเกมนะครับก็เหมือน MMORPG เกมของจีนเนาะก็จะคล้ายๆกับเกม หลายๆอย่างจะคล้ายกันเช่นระบบเดินอัตโนมัติอะไรอย่างนี้นะมึงกดเสร็จปุ๊บก็จะเดินไปเองนะฮะ นี่ก็สำเร็จภารกิจรับเลิฟภารกิจนะครับ นี่ก็กดปุ๊บก็เดินแค่นี้เองนะข้างบนนี่มีเต็มเลยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะเดี๋ยวรอ คือเล่นไปสักพักเดี๋ยวมันจะบอกเองอะว่าเฮ้ยให้เข้าที่นี่นะให้เข้าที่นี่นะอะไรแบบนี้ นะ มันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เรียนรู้จากระบบที่สอนดีกว่าไปกดเล่นมั่วๆนะ นี้ถ้าเกิดมีอุปกรณ์ที่ดีกว่าก็กดติดตั้งได้เลยตรงนี้นะครับ เนี่ยแหละ นะก็ MMORPG ก็เห็นพรีเซนเตอร์แลบลิ้นด้วยฮะ ก็เดี๋ยวตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเวลาดาวน์โหลด ย้าย map หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการโหลดนานๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจะใช้วิธีการตัดฉากเอานะดูคนเด็ คนเยอะเหลือเกินนะ รู้สึกเปลี่ยน channel ได้ด้วยนะเปลี่ยนไป channel ดีกว่าผมไม่รู้คนจะเยอะจะน้อยนะฮะเปลี่ยนไปก่อน ถ้า channel หลังสุดคนเยอะแน่นอนนะเพราะว่าคนจะหนี channel หนึ่งไป channel ท้ายสุดก็ส่วนใหญ่นะอันนี้สังหารวานอนปลุกปุยมีระบบ AI ด้วยนะเนี่ยกดปุ๊บมันก็ตีมันเองเลยเห็นไหมไม่ต้องคอยกดเองก็ได้นะไว้บอร์ดได้ทั้งคืนเลยนะเล่นใน BlueStacks จะดีกว่าถ้าจะบอร์ดนะไม่งั้นเล่นในมือถือแล้วชาร์จไปเล่นไปนี่ระเบิดขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะฮะเพราะนั้นก็ไม่ควร มันสายแทงใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ย ไม่รู้อะ พอดูจากเลือดก็เยอะสุดน่าจะสายแทงแหละ สำเร็จแล้วเวลอะไรนะเวล3เหรอไวมาก มันเปิดอะไรมาเนี่ย ภารกิจบำเพ็ญเลื่อนขั้นบำเพ็ญอ๋อก็คือเหมือนกับ คือทำ quest ไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเพิ่มขั้นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว ใครตีอยู่ไม่สนใจฮะไปหาหญ้าหางแมว หญ้าหางแมว ไปเลย นี่ก็มี potion อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ตีซะหัว คือสู้นักเวทไม่ได้เลยบอกตรงว่านักเวทตีแรงมากนี่ได้ของต้องกดเก็บด้วยนะฮะได้2อันละคือนักเวทฟันแรงมาก จะเรียกฟันก็ได้มันยิงระยะไกลไงเป็นอาชีพเดียวที่ยิงระยะไกลในตอนนี้นักเวทคือยืนเฉยๆยิงตุ้ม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 เฮ้ยมีสัตว์ขี่เลยเว้ย ได้อะไรเนี่ย อันนี้ให้กดที่รูปตัวละครนะ ก็จะมีเต็มเลยเนี่ย อ๋อ รูปตัวละครก็คือเมนูตัวละครนั่นแหละ มีกระโปรงกระเป๋าสกง skill อะไรอย่างงี้ การผลิตสายเลือด สัตว์เลี้ยง โอ้โห เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวค่อยมาเลื่อนดูแล้วกัน มันยังเลื่อนไม่ได้ skill ก็ อ้าวทำไมไม่อัพ skill แรกวะ <laughs> ถ้าเป็นนักเวทมันอัพ skill แรกก่อน ก็ไม่รู้ทำไม ไปฆ่าลิงมีดบินนะ หามีดพระ2อัน เดี๋ยวคืนนี้ผมบอททิ้งไว้ดีกว่า ดูได้ตื่นมาจะเวลอะไร <laughs> ไปดู skill อะไรวะ อันอย่างนี้มีปัญหาที่เน็ตผมแน่นอนเห็นไหม คือไม่ใช่เน็ต คือไม่ใช่เน็ตผมด้วย เน็ตของเกมด้วยบางทีมันก็เป็นแบบเนี้ย คือเข้าใจว่าเกมกระแสได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะ ก็คนจะเล่นเยอะนิดนึงก็ทำใจนิดนึงฮะ ช่วงวันแรกๆเป็นอย่างนี้แหละ จางผูเต๋อ เอาละครับ ใส่คงใส่ค่อย สร้อย นางไม้ตุนนะ อันนี้เวลอะไรเนี่ย ดูเวลตรงไหนวะ อ๋อ เวล4ฮะ เล่นแป๊บเดียว บอดเลย บอดเลย โอ้โห โอ้โห โดนเป็นหมู่หรือเปล่า อ้าว เอาอีกแล้วครับ <laughs> เห็นไหม ก็ต้องรอ ก็ต้องรอ ถ้าหลุดก็เดี๋ยวผมใช้วิธีจัดฉากแล้วกันนะ ไอ้พวกที่ทำให้เสียเวลาแบบเนี้ย ตึง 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 มาเด้ โอ้โห สะใจมาก เพราะว่าเพลิงนี่จะโดนตลอดนะฮะ กลับไปที่จางผู้เต๋อ นี่น่าจะเป็นเซียนแน่เลยอะในหนังพวกกำลังภายในชอบมีแบบเซียนเก่งๆ ไอ้นี่ขึ้นมาล่อตาล่อใจเลยกันไอ้สวัสดิการเนี่ย ขอกดเลย นี่เติมเงินครั้งแรกที่คุณไม่ต้องพูดนะ เดี๋ยวไปเติมสวัสดิการด่วนนะ ที่มี5อันนี้มันขึ้นมา2อันอย่างนี้ เดี๋ยวไปที่รวยก่อนนี้ อ๋อ จะเป็นพวกรางวัลนะ เนี่ยรางวัล เมื่อกี้มันบอกแชร์ไหมผมไม่แชร์นะ ในเฟซนะครับ นี่รางวัลออนไลน์ ล็อกอินต่อเนื่องนะ หอเช็คอินนะ <laughs> เช็คอินประจำวันนั่นเอง รางวัลล็อกอิน ว่าช่วงนี้ต้องเข้าใจว่า เซิร์ฟเพิ่งเปิดก็จะแจกเยอะนิดนึง มีอีกโหมดหนึ่งหอหลิงหลิง เหมือนก็สุ่มคาชาปองอ่ะ ฟรีครั้งหนึ่งต่อ1วันนะ ก็มี10ครั้ง 480 ดูผลลัพธ์เลยที่จะดู มันวิ่ง ได้อะไรอ่ะ rune นะ ก็เกมนี้จะมีเรื่องของ rune ด้วยนะ อ๋อ rune ของเรานี่ rune HP ไว้ใส่กับอุปกรณ์นะ เดี๋ยวไปรวบรวมไหมทองก่อน วันนั้นนี่ก็แผนที่เขาไม่มีอะไรเนาะ นี่ก็เติมเงินครั้งแรกก็จะแถมของเนี่ย แถมเป็นวันเลยครับ นี่ แล้วก็ประจำวันนี้ก็คือจะเป็นภารกิจกิจกรรมประจำวันอ่ะ ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวบนเว็บหรือ MMORPG ในมือถือมาเนี่ย จะมี จะพอนึกออก เพราะว่าของพวกนี้ มีอีเวนต์ประจำวันเยอะทำให้เล่นไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ item mall นะ item mall นี่เรามาดูได้ขายเขยกันเต็มไปหมดเลย มีชุดแต่งตัวด้วยนะ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ ด้านบนหมดแล้วช่างมันผมขอแค่นี้ก่อน ไหนๆมันก็คุยถึงชั้นบนแล้วก็ขอชั้นบนไปที่สวัสดิการอีกแน่อะไรเนี่ย level up ก็ได้ของอะแจกของก็จุยกระจายไปหมดนะไปสู้จิ้งจอกไฟต่อผมจะรีวิวแค่ประมาณ 20-30 นาทีเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็แค่เดี๋ยวเปิดระบบขึ้นมาเรื่อยๆตีบวกระบบเพื่อนระบบกิลขายร้านขายของก็คือเราฝากขายได้นะแล้วก็มี ranking ก็จะเป็นประมาณนั้น ดูดิแป๊บเดียวอ่ะ5ตัว6ตัวน่าจะได้นะเพราะว่ามัน lag อยู่ เราดูครับได้ไหม คราวนี้รอนานเลยเว้ย อ๋อไม่ได้แหลกครับไม่ได้มันตีไม่โดน <laughs> แม่ ไปพอแล้วไปหาจางฟูเต๋อ เดี๋ยวมันมี dungeon ด้วยนะเนี่ยคนประกาศรับกันอยู่เนี่ยมี dungeon นู่นนั่นนี่ไม่ใช่เป็น open world อย่างเดียวนะ เนี่ยมีภารกิจเป็นทีมด้วย ต้องหาตีเข้าไว้ เอาละ นะลงทงลงทางกลับไปที่ตัวละครนะเลือก up skill อีกแล้วครับ skill โล่ฮะสายแทงแน่นอนก็อย่างนี้ ติดตั้งเลยนะติดตั้งได้3อันเท่านั้นนะอันนี้เป็น skill ulti มี2อันค่อยไปว่ากันทีหลังนะเรายังเล่นไม่ถึงนะเดาไปก็กลัวข้อมูลผิดเปล่าๆ ไปหาเฉินฉีอ่านออกถูกผิดถูกขออภัยนะเฉินฉีหรือเฉินชีก็ไม่รู้ เริ่มเดินไกลแล้วครับถ้าเดินไกลๆอย่างนี้ตัดฉากดีกว่าไหม <laughs> โอ้ ดูทัศนียภาพของเกมดีกว่าครับ เฉินฉี เป็นผู้ชายนะได้รองเท้าแล้ว สู้กับลิงถือลูกท้อได้รับทอพิเศษ4อัน ไอเอาคำว่า VP หายนะ <laughs> น้ำตกทับไปครับ AI เลยนี่ อย่ามองตาลิงถือลูกท้อเนี่ยเต็มเลย แค่เดินผ่านนะไม่ต้องกดเก็บนะแค่เดินผ่าน อย่ามองตาลิงถือลูกท้อไป ตีธรรมดานี่เบาเบา ตาย ครบยังวะ ไม่ครบเลยตีดิเฮ้ยตี ครบแล้วไปหาเฉินฉี ลิงถือท้อนะ <laughs> ก็เล่นเพลินดีนะถ้าไม่ถ้าแบบว่างอ่ะก็เล่นยาวๆได้เลยนะครับหรือจะบอททิ้งไว้ก็ได้ แต่ว่าไม่จะมีใครมาฟ้อง report อะไรไหมเนี่ย อ่ะกลับไปที่จางฟู่เต๋อนะฮะเป็นเซียนของเรานั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยว อะไรแวบๆบอสใช่ไหม ไหวปะเนี่ยเวล7เนี่ยไม่เอาเนี่ยไม่เสี่ยงนะเดี๋ยวกลับจุด save โดยใช้เหตุ แย่แย่แย่ได้รางวัลอะไรกัน รางวัล login ออนไลน์นี่ได้อย่างเยอะ10นาที10วิ2นาที5นาทีโอ้โห2ชั่วโมงอ่ะ login ไว้อ่ะได้ของแล้วเกมนี้ดีอย่างคือมันไม่รออย่างเช่นสมมติว่ารางวัลอันแรก1นาทีอันที่2 5นาทีใช่ไหมบางเกมอ่ะถ้าเราไม่รับอันที่1อ่ะมันจะรอจนกว่าจะถึง5นาทีแต่เกมนี้ไม่สนใจครับไม่ต้องรับมันก็วิ่งต่อไปเรียกได้ว่าดีดีดีเลยเอากลับไปหาเฉินชีแล้ววิ่งไปวิ่งมานั่นแหละเอาเดี๋ยวเราดูกระเป๋าหน่อยนี่มีอะไรบ้างไหม ระหว่างนี้เดินเดินไปก็กระเป๋ากระเป๋าอะไรเนี่ยอ๋อ item warp กลับเมือง วัตถุดิบในการ วัตถุดิบก็เป็นพวกลง rune อะไรพวกนี้ หินอะไรเนี่ยแหวนยังใส่ไม่ได้ต้องเวล8สุดยอดจริงๆเอ้ยเดี๋ยวดูอย่างอื่นก่อนไหนๆก็ยังเดินไม่ถึงนะ ดูดิกว่าจะเปิดเวล40ไอสายระบบสายเลือดเนี่ยสังคมคือเรื่องของเพื่อนจดหมายตั้งค่าเกมนี้อ่ะปิดแสดงผู้เล่นรอบข้างก็ได้นะ เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนบัญชีแจ้งวางอยู่ที่นี่ได้เลยแล้วก็อ๋อนี่ตั้งค่าคุณสมบัติ ปิดกั้นที่ไม่ใช่ พรรคผู้เล่นอันนี้ก็หมายความว่าแบนไม่ใช่เด็กคือไม่ใช่เขาเรียกอะไรวะไม่เจอคนอื่นอ่ะเนี่ยปิดกั้นที่ไม่ใช่เอฟเฟกต์ตัวเองนี่คือสำหรับคนที่แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะเครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เครื่องสเปคต่ำหน่อยอะไรอย่างงี้ เอาล่ะอันนี้ก็ให้มาที่บำเพ็ญนะกดเพิ่มก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยว ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ อ๋อผมกดผิด <laughs> มันกดที่เฉินฉีมันผมมากดที่เลื่อนบำเพ็ญไงมันยังไม่ผ่านไงมันก็ต้องรอทำ quest ไปเรื่อยเนี่ยใกล้ผ่านเลยนะต้องทำไปเรื่อย ไปไหนต่อลูกแก้ววิเศษ1อัน quest นี้เป็น quest รวบรวมนะแค่เดินไปเก็บ เท่านั้นเองไม่ได้มีการต่อสู้ใดทั้งสิ้น หรือมีวะ เสาหายไป1อันอย่างนี้ก็สู้กับบอสดิบอสมันอะไรนะเสาโดนเสาขังไว้ก็ขังไม่ได้แล้วดิหลุดออกมาแล้วดิ โอ้โหตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้นี่จะเจอบอสแล้วโอ้โหใส่แหวนได้แล้วครับอ้าวสังหารหญ้าหิมะ เนี่ยนะหญ้าหิมะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่แน่ตีโดนทั้งตีครับวันนี้ เดี๋ยวหยุด auto ก่อนกลับมาที่เดิมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันไปสู้กับไอ้ลิงเมื่อกี้เลย ถ้าเกิดเราเปิด auto ทิ้งไว้มันก็ไหลไปเรื่อย <laughs> โอเคไป ตามมาเด้ตามมา ก็ได้แหวนอีกอันหนึ่ง สำรวจกั้นขวางคืออะไรว่ากั้นขวาง สิ่งกีดขวางหรือเปล่า มีหญ้าทรงหญ้าเซียนด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บแน่นอน นี่เหรอ ใช่เหรอ แค่เดินมาถึงแค่นั้นเองครับก็ผ่านเลย แค่นี้แหละ <laughs> ก็เดินกลับไปหาเฉินฉีหรือเฉินชีได้เลยนะเฉินฉีแล้วมั้งน่าจะฉีชีน่าจะใช้ชอช้างนะเฉินฉีแล้วแค่ประเด็นอะไรมีประเด็นอะไรกับตัวละครตัวนี้วะ อ่ะไปรวบรวมหญ้าเซียนอีก3 เล่นเพลินอ่ะวันนี้ทั้งวันอ่ะเปิดบอททิ้งไว้อ่ะทั้งวันอ่ะ เอาล่ะรวมยาเซียน แค่คลิกนะฮะแล้วก็รอเวลาเท่านั้นเองเอ้ยแล้วเมื่อกี้เราเก็บยังไงวะเหมือนกันระบบมันเก็บให้ไงไม่รู้ คือดีมากเลยเก็บปุ๊บเกิดปั๊บเพราะอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคนเล่นเยอะไงแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ เพราะเป็น item quest นะให้มันรอเกิดก็กระไรอยู่นะ <laughs> บางเกมนี่ ไอเทล่านี่ก็เหมือนกัน ไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวผมจะได้หยุดยาวช่วงสิ้นเดือนนี้นะก็ เดี๋ยวจะไปต่อเทล่าให้จบเวล65นะ <laughs> ไม่รู้จะทำได้เปล่า จริงๆ EP 11 ผมทำไว้แล้วนะเทล่าแต่ว่ามัน render ไม่ผ่านมันบอกไฟล์วิดีโอเสียซะงั้นน่ะผมกำลังหาวิธีอยู่ว่าเอ้ยทำยังไงให้มันผมจะได้ไปอัพต่อไง นอกเรื่องไปเทล่าซะงั้นใครติดตามเราอยู่น่าจะทราบนะแต่ถ้าใครเพิ่งติดตามก็ไปดูได้ฮะเทล่า gameplay นะมีประมาณ11คลิปหรือ10คลิปนี่แหละประมาณนั้น นะ MMORPG ฟอร์มยักษ์นะฮะ เอาล่ะกลับเข้าสู่เกมนี้ได้แล้วนะ <laughs> เมื่อไหร่จะผ่านแผนที่นี้ ได้หินรวมอีก5อันมันต้องสอนอะไรเราสักอย่างนะเลเวล10แล้วอ่ะนี่ไงสายการผลิตนะครับ อ้าวจะผลิตอันนี้ทำไมไม่ผลิตอันล่างวะ ลองก่อนอ๋อตีบวกอันนี้ตีบวกนะผลิตอันนี้ตีบวกนะฮะมันจะมีหลายอันนะฮะ ตีบวกนะครับก็ใส่ผู้กันหอมหวนแล้วจะตีบวกไออันเมื่อกี้ทำไมวะถ้าต้องใส่ลูกกันใส่ผู้กันอันเนี้ย รับรางวัลเลเวลได้อีกแล้วครับโอ้โห ยังมีตำลึงผูกมัดด้วย เหมือนบางเกมเงิน cash นี่แยกกันนะ cash จากเติมเงินกับ cash ผูกมัด เวล10แล้ว ใช้ item ภารกิจอ๋อทำให้เขากลับตัวกลับใจครับเราเป็นพวกเดียวกันนะอย่าสู้กันเลยใช่เปล่า ไม่ใช่ครับมึงไงตีกูอยู่อีก <laughs> เฮ้ยนี่มันเฮงเจียนี่หว่าหงอคง สุดยอดเลยจะสู้ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้แหละชนะตามในเรื่อง เฉินฉีเจอหน้าเบื่อแล้วอยากเจอคนอื่นบ้างโอ้ได้กบแล้วครับ เดี๋ยว อ้าว อันนี้เขาให้เดี๋ยวออกมาก่อนอันนี้ครับผ่านด่านเดี๋ยวเข้าไปที่จับประจำวันเอาทีละอันนะแผนที่ dungeon อ๋อ ก็คือเป็น dungeon นะครับก็เป็น dungeon ประจำแผนที่กดตรงนี้ก็ได้มันก็จะเด้งเข้ามานี่ก็บอกด้วยครับว่าเกิดเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ได้ของอะไรบ้างนะแล้วก็มีความยากง่ายเกิดขึ้นด้วยนะครับโอ้โหเอา10กันแล้วกันเชิญเพื่อนเพื่อนไม่มีเลย มี energy นะกำลังขอเข้าเรียกคลิกตัวคืออะไรวะลองกดดูดิ การส่งผิดปกติกรุณาส่งข้อความจะไม่เข้าใจอ่ะ น่าจะมีคำสั่งแบบกดแล้วแบบหาตี้อัตโนมัตินะนี้แนะนำเลยนะครับหาตี้อัตโนมัติ นะก็แต่ดีกว่ามาลุยคนเดียวอ่ะลุยอย่างนี้นี่ เดียวดายจริงๆ โอ้ ดูแผนที่อย่างนี้ได้ด้วยครับเกะกะ เดินเองก็ได้ เฮ้ยไม่ ปล่อยบอดเลยฮะดูดิมันจะเดินไหม ไม่เดินฮะ เขาเดินไม่ให้มันเอง หัวโอ้เจอบอสนะ บอสแล้วไงล่ะ potion มีบวกโอ้มันอ่านเราไม่ลดเลย ตายซะนี่ ลากได้ป่าวะไม่น่าได้นะเพราะว่ามอนนอกแผนที่มันก็นิดเดียว เฮ้ยทำไมเรามี2 skill เองวะมี skill อื่นไหมเนี่ยระหว่างที่ bot นะ skill อ๋อต้องมีชิ้นส่วนนะไม่มีชิ้นส่วนเรียนไม่ได้แต่อันนี้เรียนได้ทั้งนั้น ต้องเลเวลสูงกว่านี้ฮะถึงจะเรียนโดยใช้แต้มผลึกนะฮะนี่เจอบอยอะ บอยยันดอกโอ้โหดูท่าอะไรของเราหรือของมันวะท่าแรกเนี่ย เรียบร้อย นี่อะไรอะถึงเป้าหมายแล้วเฮ้ย dungeon ไม่จบไม่ใช่เหรอ ทำไมมันผ่านโอ้โห rank double S triple S เลยครับ ต้องใช้เวลาผ่านนะมีเวลากำหนดด้วยเนี่ยมันยังมีห้องเพิ่มอีกอะไปดิไปดิ อ้าวไปไม่ได้แล้วน่าจะต้องระดับความยากกว่านี้นะอ่ะออกจาก dungeon เลย เฮ้ยออกอย่างนี้แล้วจะได้ของไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็น่าจะได้จากการตีบอสเลยผ่านแล้วนะเฉินฉีผ่านแล้วได้กบเคโลแล้ว อันนี้ก็บอกให้แชร์ใน Facebook ไม่แชร์ครับรับภารกิจต่อนะฮะ ติดตั้งเลยกบนะฮะ เวลาเดินน่าจะขึ้นอัตโนมัติ ใช่เลยนะเดินขึ้นอัตโนมัตินะ เอาละมันบอกให้คลิกเรื่องบำเพ็ญได้แล้วครับก็คือเราทำ quest มา จนเพิ่มได้แล้วนะก็นี่อุปกรณ์อัปเกรดเท่านี้เองนะ อะไรเนี่ย บทที่1ทหารเทพสู่โลก เข้าใจแล้วก็คือจะเป็นคล้ายๆกับระบบไอ้นั่นแหละจะเรียกว่า quest ตามเนื้อเรื่องก็กระไรอยู่มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ข้อมูลเปลี่ยนฉายาได้ด้วยอ๋อฝึกปราณนะฮะบวก stat ด้วยนะครับมีฉายาด้วยนะเต็มไปหมดเลย คือเรียกได้ว่ารายละเอียดเยอะมากไม่รู้ว่าจะเล่นไปเมื่อไหร่ถึงจะ รีวิวครบนะขอติดไว้เลยแล้วกันติดไว้เลยไม่มีทางครบแน่นอนเรามีเวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น <laughs> กระโดดไปกระโดดไป ก็ไม่เห็นจะเดินเร็วกว่าเดิมเท่าไหร่เลยนี่ว่า <laughs> ก็เดินใกล้เคียงกันไม่ได้เดินเร็วกว่าเท่าไหร่นะ ไปไปมีระบบ PP นะสันตรงสันตินะ เอาละได้เสื้อเกราะสีม่วงไอ้สีฟ้านะฮะก็ดีกว่าเดิมจิ้งจอกหงหลิวนะหงหลิว อ๋อน่ารักน่าชัง แล้วไงอ๋อ โอ้ติดสตันนะท่าแรกทำไมเราไม่เรียนท่าแรกตั้งแต่แรก เรียบร้อยไปหาเทพธรณี ธรณีกันแสงหรือเปล่าไม่ใช่ ฝึกลม Shorty V0 เอาละ จิ้งจอกหงหลิวอ่ะ แครอท5อันค่าตัวเดิมหาแครอท5อัน ฆ่าให้หมดทั้งกองทัพเลย คือ skill เรานี่เหมาะกับการโดนลุมมากอะ <laughs> จริงๆนะ skill เรานี่คือมีอาณาเขตแบบรอบตัวไง เนี่ยเห็นไหมมีอาณาเขตรอบตัวติดมืออยู่ต่างหาก เก็บแครอทก่อนอันสุดท้ายละ เรียบร้อยโอ้โหได้เกินอ่ะเป็น10เลยเผื่อแผ่คนที่มาทีหลังด้วยนะ ไม่รู้เก็บได้เปล่า นะถ้าเป็นคนลาเจ้าของที่ฆ่านะ เทพธรณี ได้รับยาผิด5อันเอาละอันนี้เขาให้ จะแข็งแกร่งได้อย่างไรอันนี้เป็นคู่มือฮะบอกครับว่าเราสามารถแข็งแกร่งด้วยการตีบวกชุดถ่ายทอดซึ่งสามารถมากดตรงนี้ได้เลยมันก็จะพาไปได้เลยอ่ะเจ๋งอ่ะคือเรียกได้ว่า ตอนนี้เรายังกากตอกต่อยอยู่นะครับเนี่ยระดับความเก่งเราแค่นี้ <laughs> สามารถที่จะมาเพิ่มนะอัปเกรดฝึกฝนได้นะครับรูนนะเพิ่มสายเลือดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะฮะก็เรียกได้ว่ามันบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่รู้ก็มาเข้าที่นี่ <laughs> ระบบเพื่อนก็ไม่มีอะไรมากนะมันก็จะอยู่ที่ตัวละครแหละเข้ามาได้ที่เดียวกันนะครับสายเลือดก็ไม่เปิดสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีแต่สัตว์ขี่โอ้มันมี หลายตัวเหมือนกันนี่ว่าโอ้ขี่กระบี่ พยัคฆ์แสงโลกันหงเทพจอมยุทธเกราะ ไอรอนแมนชัดๆตีมไอรอนแมนชัดๆกรงเล็บสัตว์โบราณแรปเตอร์วะเนี่ยไม่ใช่ อูดเฉาเฉาอูดหนีหนี กิเลนนะนี่น่าจะเป็นเทพสุดแน่นอนแหละดูจากแสงสีเสียงนะ สังคมก็เพื่อนนะมันปามาแล้วนะจดหมายตั้งค่าก็ที่นี่ได้นะครับ พักอันนี้ก็ต้องเวล20ก่อนถึงจะเข้าได้นะฝากขายก็ต้องเลเวล19นะอันดับก็เลเวล17พูดง่ายๆคือมึงต้องเลเวล40อ่ะถึงจะเปิดระบบให้ครบทุกอย่าง นะครับก็เอาเป็นว่าถ้าผมยังเล่นอยู่เดี๋ยวมีอีกคลิปแน่นอนนะมีอีกคลิปแน่นอนเดี๋ยวอันนี้เราขอให้ ยังมีเวลาประมาณอีก5นาทีครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อฮะดูซิว่ามันจะเปิดอะไรเพิ่มขึ้นมา แต่ที่แน่ๆเนี่ยมีเรื่องของ skill อ่ะ skill ติดตัวก็เรียนได้เหรอ ยังไม่มีฮะ กระเป๋าก็ทั้งหมด ชุด รอบรู้วัสดุอื่นๆดูที่นี่ได้หมดเลยเนี่ยขยายกระเป๋านะฮะ คือเดี๋ยวเราต้องขายของใช่ไหมเนี่ย ขายผลิต นำออกแสดงขายอย่างเดียว ทำได้แค่ขายนะ นึกว่าจะมีแบบแยกส่วนอะไรเงี้ยไม่มีนะ skill ไปแล้วนะเอ้ยเดี๋ยว ผลิตมันจะมีหลายอันเนี่ยตีบวกเนี่ยเราใส่อันนี้อยู่ใช่ไหมใช้หิน ตีบวกเฮ้ยเรามี7อันเนี่ยตีบวกไปเลย บวกแล้วบวกอะไรวะ บวก3แล้วบวก3แล้วอ่ะใส่รูนได้ด้วยนะ เนี่ยใส่รูนได้เดี๋ยว มันไม่เปลี่ยนหน้าต่างครับเปิดเวล30พระเจ้า ถ่ายทอดเปิด20หลอมล้างเปิด32หลอมรวมเปิด30โอเค bye bye ต้องเลเวล40ไอ้กลับไปหาธรณีเทพธรณีก่อน ก็ อยากจะเล่นให้เวล 20 นะ แต่มันไม่ทันอ่ะ มันจะหมดเวลาของเราแล้ว ไม่เป็นไรก็อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าผมเล่น ผมจะทำอีกคลิป นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ตอนที่เปิดระบบทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะเปิดทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมขอรีวิวเบื้องต้นเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะ ให้เห็น เขาเรียกว่าอะไร ให้เห็น พอหอมปากหอมคออ่ะให้เห็นว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ กราฟิกเป็นยังไง มีกี่อาชีพแล้วเล่นเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงสำหรับคนที่ไม่มีโอกาส หรือไม่ได้ลองโหลดมาลองเล่นดูนะครับ ให้เห็นภาพเอาเป็นเท่านี้แล้วกัน ส่วนรีวิว ต้องรอเวลนะครับ ถ้าจะเป็นรีวิวฉบับเต็มจริงๆ อันนี้ก็คือพามาเดินดูเฉยๆนะฮะ โอเคก็กับผมสำหรับนาย Shorty Bluejova คลิปนี้นะฮะ เราจะเอาไว้เพียงเท่านี้กับเกมยุทธภพ ไม่ครบบาทใช่ไหม หรือ Fate Saga 3D เกมมือถือนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ฮะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วย อย่าลืมมากดไลค์ใน Facebook Fanpage No Name Gaming TV ให้เราด้วยนะ ติดตามข่าวสารกันที่นั่นนะครับ แล้วอย่าลืมเรามีโปรเจกต์ใหม่ 7 minute gameplay นะ 7 minute gameplay นะ ก็คือเล่นให้ดูภายใน 7 นาทีนะ เนื่องจากว่าผมไม่ได้ว่างตลอดเวลาในการที่จะมารีวิวนะครับ ก็เห็นว่าเฮ้ยเกมนี้ใหม่มา น่าสนใจก็ gameplay ไปก่อนเลยเผื่อมีบางคนเนี่ยที่เห็นเฮ้ยเห็นแค่ภาพมันก็ตัดสินใจโหลดเลยก็น่าจะมีเหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ใน2แฟนเพจนะพันธมิตรของเรา Mobile Game Caster Thailand และเกมมือถือญี่ปุ่นครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับผม